การเกิดภัยพิบัติต่างๆ เราเป็นมนุษย์มักจะมีเครื่องมือช่วยเตือนได้หลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเกิดพายุ สึนามิ สภาพอากาศ หรือจะมีดาวที่กำลังจะพุ่งชนโลก เหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นแล้ว มีหมอดูทำนาย ไม่ว่าจะเป็นบาบาวันก้า นอสตราดามุส เขาคือผู้มีจิตรับรู้ได้ สื่อถึงได้ แมกมา มันไม่ได้อยู่ไกลตัวเรานัก แค่ใต้ฝ่าเท้าเรา ลงไปเพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตร ภายใต้เปลือกโลกอันเบาบาง ซ่อนอยู่ด้วยพลังงานร้อนมหาศาล ถ้าเรามีเครื่องมือที่สามารถวัดอุณหภูมิของแมกมาที่กำลังปะทุอยู่ใต้ดินได้ เราก็สามารถคาดการณ์การเคลื่อนไหวของเปลือกโลกได้ ก่อนมันจะกลายเป็นแผ่นดินไหว หรือแม้แต่การปะทุของภูเขาไฟที่รอวันปลดปล่อยพลังงานออกมา ปล่องภูเขาไฟเหล่านั้นไม่เคยหลับไหล มันส่งสัญญาณเพียงแต่เรายังไม่มีหูที่รับฟังได้ หากเราสร้างเครื่องมือที่สามารถตรวจจับความร้อนใต้พิภพได้ ลึกถึงระดับพันกิโลเมตร เหมือนกับที่เรามีกล้องโทรทัศน์ที่มองเห็นดวงดาวที่อยู่ไกลออกไปนับร้อยพันปีแสง เราก็อาจเข้าใจโลกใต้ฝ่าเท้าเราได้ดีๆพอๆกับจักรวาลเบื้องบน แต่ทำไมเราไม่มาพัฒนาสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรานั่นคือแผ่นดินไหว ถ้าหากเรามีเครื่องมือที่สามารถวัดปรากฏการณ์ดังกล่าวได้ มันจะดีไม่น้อยและแม่นยำกว่าคำทำนายเสียอีก หรือจะนำงบประมาณมาปรับรากฐานเสาของตึก มาติดชกให้กับเสา เช่นถ้าตึกถล่ม ห้องนี้สามารถทนแรงกระแทกแรงแตกได้ อาจจะอยู่บริเวณช่วงกลางของตึก ก็จะลดเวลาลงเมื่อต้องวิ่งลงมาภาคพื้นดิน เหมือนตู้เซฟขนาดใหญ่ แต่คำทำนายมีประโยชน์และข้อดีอย่างไร ยกตัวอย่างเหตุการณ์สึนามิ ที่ถล่มประเทศไทยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหตุการณ์นี้เกิดจากแผ่นดินไหวขนาด เก้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าจุดสาม แมกนิจูด นอกชายฝั่งตะวันตกของเกาะสุมาตรา ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นที่เมืองไทยมาก่อนเลย เราไม่มีแม้แต่เครื่องเตือน ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมตามชายฝั่งมีคนตายมากกว่า ห้าพัน คน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยคิดมาก่อน และเป็นหนึ่งในภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลก เป็นเหตุการณ์ที่ต้องจดจำถึงทุกวันนี้ แต่ก่อนหน้านั้นมีนักทำนายทายทักทายเหตุการณ์ล่วงหน้าไป เราก็คงไม่เชื่อ ต้องรอให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นก่อน แล้วถ้าคำทำนายผิดหรือคลาดเคลื่อน เกิดไม่ตรงกับสิ่งที่ทำนายไว้ นักทำนายก็โดนต่อว่าอีก โดนกระแสสังคมเล่นงาน จากคนที่ไม่เชื่อมองว่างมงาย ประโยชน์ของคำทำนาย คำทำนายบางครั้งอาจดูเหมือนเรื่องเลื่อนลอยในสายตาคนทั่วไป โดยเฉพาะเมื่อมันพูดถึงสิ่งที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นในเมืองแห่งเทพเทวดานี้ เมื่อมีใครสักคนออกมาเตือน เตือนถึงภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต ก็มักจะถูกมองว่าเป็นเรื่องที่งมงาย ไร้สาระไม่น่าเชื่อถือ แต่เมื่อเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริง เมื่อมันกลายเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเราเกินกว่าจะเพิกเฉย ความหมายของคำทำนายก็จะเปลี่ยนไปทันที หากเราไม่เมินเฉย หากเรานำคำเตือนเหล่านั้นมาพิจารณาอย่างมีสติ เราอาจจะสามารถวางแผน อพยพ ช่วยชีวิตผู้คนภายในไม่กี่นาทีได้ ลดการสูญเสียจากโศกนาฏกรรมที่อาจพรากชีวิต และอนาคตของคนหลายคนไป เพราะฉะนั้นคำทำนายไม่ได้ไร้ประโยชน์ หากเราไม่มองข้ามมัน ส่วนแผ่นดินไหวจะเกิดได้เมื่อไหร่ ปัจจุบันมนุษย์เรามีเครื่องมือในการวัดใต้ดินลึกๆ และคาดการณ์แผ่นดินไหวได้ แต่ไม่สามารถทำนายหรือจะบอกวันเวลาที่แน่นอนได้ มนุษย์เรามีเครื่องวัดแผ่นดินไหว เป็นเครื่องมือพื้นฐานที่สุดที่ใช้วัดแรงสั่นสะเทือน ที่เกิดทั้งก่อนระหว่างและหลังแผ่นดินไหว ติดตั้งอยู่ทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศที่มีความเสี่ยงสูง เช่นญี่ปุ่น สหรัฐ โดยเฉพาะแถบแคลิฟอร์เนีย อินโดนีเซีย แต่จากข้อมูลเครื่องวัด จะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วมากกว่าจะเกิดเมื่อไหร่ เครื่องมือตัวที่สอง ระบบ จี พี เอส ที่แม่นยำมาก ติดตั้งอยู่ตามพื้นดิน เพื่อดูว่าพื้นดินเคลื่อนไหวหรือไม่ ถ้ามีการสะสมพลังงานแบบเงียบๆ นักธรณีฟิสิกส์จะรู้ว่าบริเวณนั้นอาจเสี่ยงเกิดแผ่นดินไหวในอนาคต เครื่องมือตัวที่สาม เป็นการใช้เรดาร์ดาวเทียมถ่ายภาพพื้นโลกซ้ำๆ และดูการเปลี่ยนแปลงในระดับมิลลิเมตร เห็นการขยับตัวของเปลือกโลกแบบเงียบๆ ได้ก่อนที่จะแตกหักกลายเป็นแผ่นดินไหว เครื่องมือตัวที่สี่ เซ็นเซอร์ในรู เป็นเครื่องมือในรูปแบบเซ็นเซอร์ในรูเจาะลึก ในบางประเทศอย่างญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา ได้ขุดเจาะรูลึกลงไปหลายกิโล ในแนวรอยเลื่อน และฝังเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิ ความดัน และการสั่นสะเทือนไว้ ตัวอย่างโครงการนันไกของญี่ปุ่น เป็นหนึ่งในความพยายามเจาะลึกถึงแหล่งกำเนิดแผ่นดินไหว เครื่องมือตัวที่ห้า ซึ่งเป็นการติดตามปล่องภูเขาไฟ สำหรับภูเขาไฟจะมีการใช้เครื่องมือวัดความร้อน ก๊าซ ความสั่นสะเทือน และภาพถ่ายดาวเทียม เพื่อตรวจการเคลื่อนไหวของแมกมาใต้ดิน เช่น ที่ภูเขาไฟเยลโลสโตนในสหรัฐ หรือภูเขาไฟฟูจิในญี่ปุ่น และเราสามารถพยากรณ์แผ่นดินไหวได้ล่วงหน้าจริงไหม ยังไม่สามารถพยากรณ์เวลาและสถานที่ได้แบบแม่นยำ นักวิทยาศาสตร์ยังบอกได้แค่โอกาสเสี่ยง เช่น ภายใน สามสิบ ปีข้างหน้า พื้นที่นี้มีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวใหญ่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ยังบอกไม่ได้ว่าจะเกิดวันไหนเวลาไหน แผ่นดินไม่เคยสั่นโดยไร้เหตุ และภัยพิบัติไม่เคยเคาะประตูบอกล่วงหน้า ใต้พื้นโลกที่เรายืนอยู่อย่างมั่นใจทุกวัน มีพลังงานมหาศาลที่รอจังหวะปลดปล่อย แผ่นดินไหวอาจเกิดขึ้นในวินาทีที่เราเผลอ ไม่ใช่เพราะโรคโกรธ แต่เพราะมันต้องขยับ การเตรียมตัวคือเกราะที่ดีที่สุด แม้เราจะไม่อาจหยุดยั้งมันได้ แต่เราเลือกที่จะรอดได้ด้วยสติแผนและความรู้ ฟังให้มากกว่าเสียงบนดิน เพราะบางครั้งโลกก็เตือนเราเงียบๆใต้ฝ่าเท้า